ถ้าเอา สามพัน วัตต์เต็มๆ ห้องนี้อยู่ไม่ได้
โอ้
เต็ม นี่ นี่คลาส ดี หกร้อย วัตต์
อืม
ของเทอร์โบซาว อันนี้ถ้าเอาจริงเป็นของประเทศอิตาลี กรุณาส่งให้พระจีนผลิตให้ นะ จีน จีนผลิต แต่ว่าประเทศอิตาลีรับรอง นะครับ อันนี้ นี่เทอร์โบซาว เอ้ย นี่คือวัตต์ที่จีนเขียน มันก็จะมีพันวัตต์ สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน นะ กำลังวัตต์เกิดจากการหลอกลวง
อ้าว
นะครับ เกิดจากการหลอก ถ้าพี่บอกเครื่องเสียง หกพัน วัตต์ ตู้หนึ่ง หกพัน วัตต์ พี่ลองนึกว่าพี่ไปดูหนังกลางแจ้งจอหนึ่ง
อืม
เครื่องเสียง หกพัน วัตต์
อืม
เท่ากันเป๊ะ ดูความดังผิดกันไหมครับ ผิดกัน นี่คือแต่ แต่ถ้าเผื่อพี่ สมมติ เครื่องเสียงพันวัตต์ อันนี้เริ่มมาของนอกแล้ว พันวัตต์นี่คืออะไรครับ พี่ตามความเข้าใจของพี่คืออะไรครับ ตามความเข้าใจของพี่ ความดัง ความดัง ผิดครับ นี่คือกำลังการกินไฟ
อืม
พันวัตต์เนี่ย ถ้าพี่เปิดเธอก็ได้ แม็กซิมัม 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 กินเท่ากับ ไอ้สปอตไลท์พันวัตต์หนึ่งดวง
โอ้
นี่คือนี่ ถ้าพี่ไปหาซื้อ สองพัน วัตต์ มันถ้าเป็นของจีน สองพัน วัตต์ มันก็กินไฟไม่เท่านี้หรอกครับ เพราะมันเป็นวัตต์หลอกลวง
อืม
เออ วัตต์นกครับพี่
<laughs> โหเล่นมุก
คุยไม่อร่อยอีกแล้ว
<laughs>
อ่า พอนั่นปุ๊บ ถามว่า สอนไปสอนไปทันมุกผมหมด ผมหมดไปเรื่องอะไร นะครับ อ่า อันนี้พอพันวัตต์ ถามพี่ เวลาพี่ไปซื้อเครื่องเสียง อันหนึ่ง พี่จะต้องดูหนึ่ง ค่าตอบสนอง
โห
นะ ค่าตอบสนอง ข้างหลังตู้ลำโพงที่เป็นลำโพงที่ import เข้ามาจากต่างประเทศ เขาจะเป็นกราฟอย่างนี้ ลักษณะนี่คือความถี่ตอบสนอง นะครับ แล้วเขาก็จะเขียนว่า ร้อย ยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบล นี่คือความดังตอบสนอง นะครับตอบสนองขนาดไหน นี่แหละครับหนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบล นะครับตัวเนี้ยหกร้อยวัตต์กินไฟ กินไฟหกร้อยวัตต์มันไม่ชอบอยู่กับเราไงเนี่ย
อุ้ย
นะกินไฟหกร้อยวัตต์ตอบสนองค่าตอบสนอง อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบดังขนาดไหนครับ มอเตอร์ไซค์บิด นี่แหละครับประมาณนี้
โอ้
พี่แล้วพี่คิดว่าพี่จะเปิดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเดซิเบล
ไม่ถึงหรอก ดัง
นะครับค่าตอบสนองนะครับความถี่ต่ำเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ เฮิร์ตซ์ ความถี่สูงก็จะเป็น K เฮิร์ตซ์
อืม
จะเป็นอย่างนี้นะครับพี่ดูอย่างนี้แต่พี่ไปดูพี่ดูข้างหลังเนี่ยพอ ถ้าพี่ดูค่าตอบสนอง เพราะว่าในการผลิตขั้นตอนผลิตเขาจะผลิต ยิ่งในยุคปัจจุบันเขาจะผลิต หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบล นะครับกราฟนี่จะบอกบอกว่า นี่เสียงเบสเท่านี้ แหลม มันจะสูงขึ้นไปมันจะตอบสนองให้พี่ควบคู่กันไปเวลาพี่ปรับเสียงเบสปุ๊บ ลำโพงพวกนี้เมื่อปรับเบสปุ๊บถ้าเราไม่ปรับอะไรมากแหลมมันจะพุ่งไปด้วย เรียกว่าอำนวยความสะดวกให้พี่เต็มที่ นะครับแล้วพวกนี้ส่วนเครื่องเสียงที่บ้าน ใครมีอยู่แล้วไม่ต้องเป็นปัญหาถ้ายังไม่ซื้อถ้ารวยนะครับผมบอกถ้ารวยซื้อซื้อยี่ห้ออะไรดีครับถ้าเป็นความคิดของพี่ ชัว ชัว ชัวไม่มีในประเทศไทยครับที่ผลิตเป็น preamp บริษัทมหาจักรถ้าเป็นเครื่องเสียงกลางแจ้งก็จะผลิตไมค์ชัว เครื่องเสียงจะเป็น เจ บี แอล นะครับ ลำโพงที่มี power ในตัวอย่างนี้เขาเรียกลำโพง Active มี power ในตัว นะครับลำโพงที่ไม่มี power ในตัว ลำโพง passive นะครับไม่มีในตัวไม่มี power ในตัวก็จะเป็นลำโพง passive ปรับยากกว่ากันลำโพง passive ปรับยากกว่าเพราะเราจะต้องปรับที่ preamp นั้น เครื่องเสียงในบ้านที่ดีที่สุดเท่าที่เคยผ่านมาไม่รู้นะความเห็นอาจจะเป็นอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวยี่ห้อเดนนอน เดนนอน เป็นเครื่องเสียงที่ดีที่สุดในปัจจุบัน top three เพราะว่าเวลาเราร้องมาอย่างนี้ปุ๊บ รักเอ๋ยรักข้าพอปี๊บปุ๊บเดนนอนตัดทันที นะ เขาจะดูแลเราเป็นพิเศษ Denon Denon จะตัดทันทีปุ๊บคุณก็ต้องไป reset ใหม่ปัก ปักพอ reset กลับไปอีกครั้งหนึ่งเขาจะ control ด้วยอัตโนมัติ แหลมอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะแหลมนี้ลงไป นี่คือเครื่องมือ นะฮะที่ลาที่ในบ้านที่น่ารู้ นะครับ Denon จะ reset ปึ๊กแล้วมันหน่วยความจำ memory ที่การกระทำของพี่ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ที่ทำให้จะต้อง reset ใหม่มันเกิดจากปัญหาอะไรเสียงแหลมเยอะ Denon พอ reset กลับมาปุ๊บ มันจะปรับแหลมให้ทันทีว่า ในบ้านในขณะที่คุณร้องเพลงขณะนี้แหลมต้องเท่านี้พอ Denon เขาจะตอบสนองความต้องการของพี่ ตัวละ
ห้าหมื่น
เฉพาะ preamp ตัวละประมาณ เจ็ดหมื่น
โอ้ แพง
เจ็ดหมื่น ขึ้นครับพี่แต่ว่าคุ้มค่าพี่มาก พี่เหมือนฟังในโรงหนังเลยโอ้โห Denon ดีครับแต่มันมีข้อเสียอยู่ที่ว่า ถ้า Denon ทั้งชุดเนี่ย แผ่นเป็นรอยห้ามใส่เด็ดขาด ไม่อ่าน ถ้าแผ่นไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่อ่าน เพราะว่า Denon เขาคุณภาพเหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนลำโพง Bose Bose พี่เคยเห็นนะครับ Bose B O S E B O S E ผมศึกษาตอนที่อยู่ที่เกาหลีผมก็มอง Bose ดีมากลำโพงตัวละดอกละ สองพันแปดร้อย บาท ดอกเท่านี้ฮะสี่นิ้ว นะฮะในดอกหนึ่งมีแปด หนึ่งหนึ่งตู้มีแปดดอก แปดดอกเขาจะทำเขาจะต่อแบบอนุกรมใช้ไป ต่อไปร้อย Bose ลักษณะคุณภาพพิเศษของ Bose Bose ตอบสนองความถี่ได้ดีมาก ดังนะแต่ต่อผ่านระบบ controller เสียงจะดีมาก แต่ถ้าไม่ต่อผ่าน controller นี่คือปี๊บใบหนึ่ง จาก จากโปรดอย่าถามถ้าไม่ต่อผ่าน controller มันจะออกโปรดอย่าถามเสียงจะเปลี่ยนไปทันทีแต่ ดีมากตู้หนึ่งขนาดนี้ตู้ละตกประมาณ สามหมื่นหกพัน บาท Bose กันหนึ่งตู้ นะครับแต่มันก็ยังมีแต่ของมันไปเรื่อยๆอัศวะโสพล ต่อผ่าน controller ปุ๊บ คุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ใช้ไปเลย นะฮะการเงยประชุมในในห้องประชุมก็จะมีพี่นั่งสูงมันก็ไปสูงการกระจายเสียงมันได้ทั้งฐานทั้งบนทั้งล่างมันพอหมดแต่เมื่อใช้ไปความ คุณภาพลดต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ดัง นี่คือปัญหา คือพอใช้ไปปุ๊บคุณภาพเสียงที่ออกมาหลังจากพี่ใช้ไปห้าปี คุณภาพต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ controller เขาคำนวณเขาคำนวณจาก control ถ้าต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ดัง ไม่ดังแน่นอน ครับพี่มีอะไรถามครับพี่อย่าถามนี่ผมไม่ไม่รู้ไม่ได้นะ ถ้าผมรู้ผมจะตอบ
รวมทั้งลำโพงที่เราเอามาติดรถยนต์ด้วย บอส
ลำโพง
เนี่ยบอสเนี่ยฮะมันจะเสื่อมได้เหมือนกันไหม
Bose รวมด้วยครับถ้าต่อเต็มระบบ ถ้าต่อเต็มระบบของ Bose
อ๋อนี่คือเราซื้อแต่ลำโพง
ซื้อแต่ลำโพง
บอสอย่างเดียวแล้วส่วนตัวนี่จะจะไม่ใช่
ใช่ฮะมัน
เนี่ยตอนนี้ผมจะเรียนถามว่าลำโพงนั้นนะฮะมีส่วนเสื่อมตามสภาพ
ไม่เกี่ยวพี่ต้องมีวิทยุติดรถก็จะมี controller control อยู่ข้างใน จะมี controller อยู่ข้างในข้าง ขนาด Bose Color เล็กๆที่เราฟังบลูทูธเนี่ยฮะ ในราคา ห้าพันหกร้อย บาทผมก็ซื้อมาตัวหนึ่ง ถ้าไม่มีการเปิดบลูทูธผ่านเข้ามา สิบนาทีถ้าไม่มีเลยมันตัดทันที ตัดผ่านระบบ ของผมพอตกพื้นแป๊กเดียวระบบนี้มันละลายกลับไปอัธวโสพลเลยทันที
<chuckles>
ซื้อมา ห้าพันหกร้อย ตีราคาซ่อม
โอ้
สี่พัน ไม่แล้ว
โอ้ย
ไม่เป็นไรกูเก็บไว้อย่างนี้ดีกว่า
อย่าใช้ดีกว่า <chuckles>
แต่ว่าเสียงเขาตอบสนองได้ดีโอเคครับเราเท่านี้พอนะครับนี่คือเครื่องเสียงที่แนะนำพี่ๆได้ถ้าจะซื้อ
สรุปไม่ซื้อเลย
จะซื้อก็คิดหน่อย คิดหน่อยโอเคครับเราว่ากันเรื่องเพลงต่อไปเรามีเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมง